ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่หน้าตู้คีบตุ๊กตานะคะเราจะมาคีบตุ๊กตากันค่ะทุกคน ระหว่างรอข้าวค่ะ หยอดฝั่งไหนอ่ะ ฝั่งนี้เหรอ
ดูเวลาแล้วหมดเวลานะ มันจะเล็งอยู่นั่นแหละ เป็นไง ได้ไหม
ไม่ได้ เปลี่ยนตู้ คือมันต้องเอาตัวเล็กๆ เพราะว่า สูตรก็คือเอาตัวเล็กๆ เพราะว่าอะไร ตัวเล็กๆมันจะคีบง่าย คือถ้าไม้คีบเล็กเราต้องเอาตัวที่มันเล็กกว่าไม้คีบ ถือ กดด้วย
เอาสีอะไร
เล็งยากกว่าสีฟ้า
ตัวนั้นเลย
มันเบี้ยว
เฮ้ยได้อยู่ เอ้า
งอนละ ฮัลโหล ได้คิวแล้วเหรอ โอเค โอเค เดี๋ยวลงไป เดี๋ยวลงไปแค่นี้แหละ
ป้าขอลองกัน
มานี่ มานี่ มาคีบอันนี้ ขอคีบอันนี้ก่อน อันนี้ตัวหนักแน่เลยอ่ะ ตัวนี้น่าจะหนัก
ขอลองกันหนึ่งขอลอง
อ่ะ ให้ป้าลอง เร็วๆ ป้าลองตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็ได้
อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ
โอเค เอาเลย เร็ว เร็ว เย้ คีบ คีบเลย ได้แล้ว เอาเลย ลงไปที่ขา ลงไปที่ขาหน่อย ที่หัวมันจับยาก ที่ขา ที่ขา เออ ยังกดเลย กดเลย กดแรงๆ พอ จบ ถือ เหลือหนึ่งอัน ยังไม่ท้อกับ
ตัวนี้มันหนักจะเอาอีกเหรอ
เอา อยากได้
มันหนักนะ
จะเอาอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มันปล่อย
พักค่ะ กินข้าวค่ะ ทางนี้
ตรงนี้
อ๋อ ไปกินข้าวของทุกคนครับค่ะ
สรุปได้กี่ตัว แป้ง สรุปได้กี่ตัว
ไม่ได้สักตัว